กูอยู่บ่
อ้าย
ฮะ
ข้อยว่าน่ะ มันต้องตัดออกเด้อนี่
ตัดออก
แม่น
ตัดก็ตัดส่วนตัวแนวใดมันสิส่วงสิเซา
เบิ่งแหม
จังไดจังไปปงขึ้นมาจั่งซั้นเนาะ
แม่นมันมันแผ่แหล่ขึ้นจั่งซี้
ขึ้นมาหลายเติบเลยพี่
มันก็ยาวสุดแหละ
ล่มจักหน่อยนี่ล่มล่มแหล่ๆนี่ นี่แหละตัวนี้แหละผ้าเนา
ใช่ละ
เด้
นี่ดิ
อยู่ในนี่แหละ
เอ้ยนี่นี่เห็นละโอ้ยเอาเอาเอางัดขึ้นมาเร็วเร็ว
เด้ นี่ นี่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  นี่
อุ้ย
หอยตัวบางใหญ่พุ่น
ป้ามาเดี๋ยวสิบ่อิ่มเลยว่ะ
โอ้ย
อืมเบิ่งบ่มีหมู่มันติ
ก็อิ่มแล้วเนาะ
เออบ่แม่นเห็ดแต่สิมีหมู่นะหาขวงพอแล้วสิบอกกูหิวข้าวเลยแหม
คัน ไป คันหิวข้าวแล้วก็เมื่อ
เนาะ มันได้แกงนึงแล้วเด้
ไป
โอ๊ยหิวแหม
อืม พวกมึงก็ได้เนาะ
ใส่ได้ไหมน่ะ ป้า กูแห้งหิวข้าวสิได้กินบ่นี่น่ะ โอ้ยมีจักหน่วยเลยเน่าหมดบัดนี้ นั่นอันนี้ก็เน่าอีก โอ้ย มันจะกินแล้วบ่เนี่ยกูแห้งหิวข้าวอยู่ จะออมแซ่บๆจักหน่อยโอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนกูจะมาหามาบ่ได้กินแล้วบัดนี้
หน้าคือบัก แตง เจ้าเป็นหยังเกาะ
มันเป็นหยังหอยข่อยเน่าแหม
คือหน้างอ ฮะ
หอยข่อยเน่า
หอยเน่า
เออ เซ็งเว้ย
เหม็นแรงจักบาทกันนะ แม่ม ไอ้ตนแต่น้อ จนดำ เปียเหรอเป็นบาดเป็นแผลแต่ย่ำใดเนาะบัดนี้ จนเน่าก็บ่บอกกูนะสิพาไปหาหมอ จนบ่ทันเศร้าอยู่ติปานนี่ เออเออเออไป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 หาพักผ่อน
เจ้าสิเฮ็ดวะ
สิจัดการให้ดอก กูเหม็นนะแม่เมื่อคืนนี่ก็ได้ เน่า เหม็นคักเหม็นแน่
กันดอก
เตอร์โอ้ยผู้ซอยเจ้าก็ได้เนาะให้มันมั่วๆกันใกล้ๆกันแด้ก็เอิ้นห่างกันโพดข่อยก็เฮียนมาไกลอยู่สะบัว
อ๋อก็เอิ้นห้างละ อืม
จังใดมื้อนี้เปิดร้านแล้วมีคนมาบ่
อืม
มื้อนี้เปิดร้านมีคนมาบ่
มาอยู่
โอ้ยคือใส่เสียงดังแท้บัดนี้
เอ้า
เอาหยังข่อยบ่มีหยังดอกข่อยเป็นหมอซื่อๆ
หมอ
เอาว่าปุ๊บมาปั๊บ
เนี่ย
อยู่บ่
เอาบ่อยู่แล้วผู้ใดนั่งอยู่พี่
จักแล้วห้าบ่แม่นเนาะ
โอ้ กับหมอนี่แหละ
บ่
แมนว่าหยังอ้าย
ดูเนาะ
โอ้หมอคืองามแท้
โอ้
นั่งน้ำแน่
ได้อยู่นั่งค่อยๆแน่เดี๋ยวมันสิหัก
โอ้ย <laughs> มักรุนแรงติ
กะ
อัน
บ่มักเลย
นี่แน่
ว่าจังใดจ้ะ
ซอยเนี่ย
ซอยหยังบ่แม่นผู้ซอยนี่เป็นหมอ
โอ้ กับหมอนั่นน่ะไปซอยข่อยแน่
ซอยหยัง
เมียข่อยบ่สบาย
เมียอ้ายเป็นหยัง
หอยเน่า
ฮะ
หอยเน่า
หอยเน่า
เออ
ป๊าด
เหม็นเหม็น
แล้วบ่ล้างบ่
จักแล้วที่
เอา
ไปเปิดเบิ่งมื้อคืนนี่เปียออกสิที่แผ่แว่ออกมาแล้วก็มีสิมันเนื้องอกขึ้นในผู้ขึ้นมาล่มแต่แหละลงอย่างสิ
แล้วเป็นลงขาวบ่
อยากลงขาวลงแดงแล้วบ่ฮู้จักเนาะมันเดี๋ยวก็ไปดำปื้อๆอยู่มันเน่าแต่ย่ำไหนบ่
เอา เออ
เหม็นเหม็น
ให้คอยไปปัวให้
ไปปัวให้แน่
อ๋ออ้ายเจ้าคือบ่พาเราไปล้างซั่นน่ะ
เอาไปล้างใส่บ่กล้าบายมันเหม็น
เอาก็อยู่ห้องน้ำเด้น้ำก็มี
บ่ย่านมันแสบมันสิเปียแต่โดนน่ะมันไปตำมีดบาดหรือหยังบุ
เอา ถ้าบ่เอาแล้วคือบ่พาเรามาซั่นเจ้าว่าหยัง
มาไหนมันย่างบ่ได้
ยังบ่ได้
ย่าง
ก็บอกรถอยู่มารู้เอารถ
หมอมีหน้าที่ไปบริการก็ไปนะตีห่วย
แบกก็หามไปเยอะละ
เมียข่อยแหงป่วยอยู่ฟักแมงหมกใส่ปีกล้วยได้ล่ะไปนี่นี่
โอ้บ้านเจ้าก็ไกลเนาะอ้าย
เออ
โอ้ข่อยย่างจนอันเอ้าผู้ใดนี่
เอา
โอ้
เจ้าสิไปใส่
โอ้ข้อยสิไปพู้นไปเวียกข้อยหน่อยนึง
ยายนั่นเป็นยังไงล่ะ
จักแหละจักเจ็บอีหยังฮู้นอนหลับปลุกก็บ่ตื่น
อืมโอ้ยเนาะ
ป้า
เป็นหลายเติบแล้วไอ้หมอไป
แห้งคักดิเนาะปานนั้นพุ่นบ่อ้าย
ว้าย
โอ้
ไปใกล้นี่ได้บีบดังไว้พุ่นเนาะ
ป้าแม่นปานนั้นติโอ้
โอ้ยเหม็ง
เอา
นี่นี่เปิดเบิ่งไหม
แม่ผู้ช่วยเจ้ามาเปิดข่อยมาตรวจ
เออเปิดไม่ได้เราบักนั้นมันจะกัดเบิ่งเรามันเป็นตากัดให้
ผู้ช่วยจะเปิดดงดู
เฮ้ยเอือ
อืม
แย่ เป็นไรหมอ
กะ มันกะ มันกะหนักอยู่เด้อ้าย
เบิ่งให้แน่หมอ
โอ้ย
สิเป็นเราสิเป็นล่มใส่ขวนใส่เมียดที่ไหนบุ๊บไปหาหยัง
อ้ายบ่ต้องเป็นห่วงดอกระดับข่อยเนี่ยฮอดเรียนฮอดด็อกเตอร์พู้น
มัน ไปหาขุดปูนี่เห็นเสียมสับที่ไหนบุ๊บเปียแต่ตนให้
อืมข่อยสิเบิ่งให้เจ้าดอก เจ้าบ่ต้องห่วง
เมื่อยไรเติบอยู่น่ะ
กะหนักอยู่ดอกข่อยว่านะ
มึงน่ะนี่มันอยู่พี่
อ๋ออยู่หั้นบ่
เออนี่นี่
โอ้ ไส โอ้ยข่อยก็สงสารเจ้าเด้เนาะ มีเมียก็ผู้งามอยู่แต่ว่าอันข้างล่างหั้นน่ะคือ มันเป็นจั่งซั้นแหม
มันเป็นแผล
อืมเจ้าก็บ่พาเลาไปปัวเนาะ
นี่ล่ะ
บ่ให้เลอะปานนี้
ปัวให้แน่ นั่นเห็นบ่นั่นหมอดำปื้อปื้ออยู่นั่น
โอ้แหลมๆจั่งซี้นี่ มันมัน
เห็นบ่นั่นอันเนื้องอกอะมันเดะแกแดขึ้นมาล้มๆนั่นนะ
อืมข่อย
แหล่ๆไหม
อ้าย
ฮะ
ข่อยว่าน่ะ มันต้องตัดออกเด้อนี่
ตัดออก
แม่น
ตัดก็ตัดท่อนตัวแนวใดมันสิสวงสิเศร้า
เบิ่งแหม
จังไดจังไปปงขึ้นมาจังซั่นเนาะ
แม่น มัน มันแผ่แหล่ขึ้นจั่งซี้
ขึ้นมาหลายเติบเลยพี่
มันก็ยาวสุดแหละ
ล่มจักหน่อยนี่ล่มล่มแหล่ๆนี่ นี่แหละตัวนี้แหละผ้าเนา
อืม แต่ว่าข่อยว่าอันบ่ท่าฉีดยาก็ได้ติเนาะอ้ายเนาะ
หืม
ข่อยว่าบ่ท่าฉีดยาชาใส่ก็ได้เนาะ
เออตัดรถ
เออ เพราะว่าเลาหลับอยู่แหม
อืม
ข่อยก็สิว่าสิตัดนี่แหละ
ตัดรถ
บัดนี้ข่อยสิตัดเลยเด้ออ้าย
ตัดเลย เออ
หนึ่ง สอง สาม เออ
เออสูห้าสูเฮ็ดหยังกูเนี่ยฮะ ฮะมึงพาหมอมาหยัง
เอาเจ้าป่วยเด้
กูป่วยใส่
เน่าเหรอ
อีหยังเน่า
นั่น
ของกูเน่ากูว่าใส่ของกูเน่า
เน่าตัว จนเขียวจนแหล่
กูเน่าอีใส่กูไม่ได้เน่าของกูน่ะ
ฮะ บ่ได้เน่า
บ่ได้เน่า
วังนั่นมื้อนั้นเจ้าคือว่ามันเน่าซั่นน่ะ
หอยหอยนั่นเน่าบ่แม่นหอยกู หอยจูบมันน่ะเน่ามันน่ะ
หอยจูบ
เออ
บ่แม่นอันนี้เน่า
ของกูบ่ได้เน่า
คือแหล่แท้ซั่นน่ะ
ของมึงนั่นแหละ
คือเหม็นแท้
ของมึงน่ะเหม็น มึงไปแท้ บอกบอกมึงหอยกูบ่ได้เน่าบักหอยมันน่ะเน่าน่ะบ่แม่นของกู